นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ คาบนี้นะครับเป็นวิชาภาษาไทยนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เนาะ เราอยู่ในบทอ่านที่6นะครับบทอ่านนี้นะครับมีหัวข้อโดดๆขึ้นมาเลยนะครับคำว่าหัวข้อที่ว่าโทรทัศน์นะครับ ทีนี้บทอ่านนี้นะครับเขาจะอธิบาย หรือว่าจะพูดถึงอะไรนะครับเกี่ยวกับโทรทัศน์นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูในบทอ่านเนาะแล้วก็ก่อนอื่นนะครับมาทวงงานนิดนึงนะครับอย่าลืมนะครับว่า นอกจากเราจะทำใบงานแล้วนะครับเราจะต้องอัดวิดีโอด้วยนะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนไม่กี่คนนะครับ ที่อัดวิดีโอมาให้ส่งมาให้ครูแล้วนะครับ แล้วก็ครูยังรออยู่นะครับพวกเราไม่ถึง30เนาะประมาณ20กว่าคนนะชั้นม.1 นะครับตอนนี้มี ไม่กี่คนนะครับที่ส่งมาแล้วนะครับก็รีบๆนะครับทำนะครับทยอยส่งมาเนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของบทอ่านที่6นะครับ มาดูในส่วนของ ตัวบทอ่านนะครับ อันนี้นะ บทอ่านที่6นะครับเขาบอก หัวข้อของเขาคือเขาไม่มีคำอธิบายอะไรมาก็คือให้หัวข้อมาเลยว่าโทรทัศน์นะครับ แล้วก็มี ขั้นตอนที่1แล้วก็มีเป็นข้อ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 มาให้ประมาณ14ข้อนะครับทีนี้มาดูแต่ละข้อเลยนะ ข้อที่1เขาบอกว่า อย่าตั้งเครื่องให้หลอดภาพเนี่ยโดนแดดหรือว่าแสงสว่าง หรือแสงสว่างเนี่ยถูกโดยตรงก็คือไม่ควรที่จะหันหน้าจอโทรทัศน์เนี่ยไปทิศทางที่มีแสงโดยตรงนะครับ ข้อ2นะครับเขาบอกว่าเครื่องรับโทรทัศน์จะมีช่องระบายอากาศอยู่ทางด้านหลังด้านข้างและด้านล่างนะครับจึงไม่ควรให้ สิ่งใดไปอุดตันช่องระบายเหล่านี้นะครับ3เขาบอกว่าอย่าตั้งในที่ที่มีฝุ่นมากเพราะฝุ่นจะเกาะติดบนหน้าจอทำให้มองเห็นภาพไม่ชัดเจนแล้วก็ควรทำความสะอาดหน้าจอเนี่ยเป็นครั้งคราวด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับ 4. อย่าตั้งไว้ใกล้กับตัวแผ่ความร้อนหรือแหล่งกำเนิดความร้อนใดๆเพราะหากโดน ความร้อนจัดจะทำให้เครื่องรับทำงานผิดปกตินะครับ 5. ควรติดตั้ง เครื่องรับโทรทัศน์ให้ห่างจากบริเวณที่ชื้นแฉะเพราะภายในเครื่องรับโทรทัศน์นี้เป็นตัวกำเนิดไฟฟ้าแรงสูงด้วย 6. ห้ามนำเอาวัตถุใดๆสอดใส่เข้าไปภายในเครื่อง ทางช่องระบายอากาศเช่น ตุ๊กตา เศษกระดาษดินสอหากเป็นไปได้ไม่ควรตั้ง เป็นไปได้ควรตั้งให้สูงพอที่เด็กจะเล่นไม่ถึงนะครับ 7ห้ามถอดแก้ฝาหลังของเครื่องออกเป็นอันขาดเพราะการถอดแก้ฝาหลังออกเป็นช่องเปิดให้เห็นชิ้นส่วนภายในของเครื่องหรือและ ภายในของเครื่องและถ้าผู้รู้เท่าไม่ถึงการไปจับถูกต้องก็อาจจะถูกไฟดูดหรือไหม้ได้ 8 อย่าปล่อยให้เครื่องรับโทรทัศน์ของท่านไปกระทบวัตถุใดๆเป็นอันขาดโดยเฉพาะ ผิวหน้า หลอดจอควรต้องระวังเป็นกรณีพิเศษนี่ระวังหน้าจอนะครับ 9ในขณะที่ฟ้าแลบหรือระหว่างฝนฟ้าคะนองควรจะ ถ้าจะให้ปลอดภัยเนี่ยควรจะต้องดึงปลั๊กไฟของ เครื่องออกจากปลั๊กไฟบ้านหรือปลดสายอากาศออกด้วยเพื่อป้องกันเครื่องเสียนี่คือ วิธีการป้องกันในกรณีของฝนฟ้า เวลาฝนตกหรือว่ามีฟ้าแลบเนาะให้ถอดปลั๊กแล้วก็ ถอดตัวที่รับสัญญาณมันออกด้วยนะครับ ข้อ 9เขาบอกว่า ถ้าหากเครื่องรับโทรทัศน์มีเสียงอันนี้เขาบอกว่า มีเสียงหรือว่ามีกลิ่นที่ผิดปกติเนี่ย ในขณะที่เรากำลังเปิดดูอยู่ในให้รีบปิดเครื่องพร้อมกับดึงปลั๊กออกก่อน ที่ท่านจะแจ้ง ช่างบริการนะครับหรือผู้แทนจำหน่ายให้ท่านมาแก้ไขนะครับ หรือผู้แทนจำหน่ายให้ท่านมาแก้ไขนะครับก็คือถ้ามีกลิ่นหรือว่ามีเสียงที่มันผิดปกติไปนะครับ มีกลิ่นไหม้ๆนะครับก็ให้รีบ ถอดปลั๊กออกก่อนเลยนะครับ 11 ในกรณีที่เครื่องรับไม่ทำงานถ้าหากท่านได้พยายามทำทุกอย่างตามแนวทางการตรวจเช็คเครื่องรับโทรทัศน์ด้วยตนเองที่ได้บอกไว้ในคู่มือนี้แล้วนี่เขาบอกเป็น คู่มือเนาะ คู่มือนี้แล้ว ยังไม่สามารถช่วยให้เครื่องรับใช้งานได้ก็ให้ปิดเครื่องรับและโทรติดต่อผู้จำหน่ายให้ท่านหรือช่างบริการทันที 12 การทำความสะอาด ห้ามใช้เบนซิน ทินเนอร์หรือสารละลายเคมีภัณฑ์ ใดมาเช็ดตู้เครื่องรับเป็นอันขาดควรใช้ผ้านิ่มเช็ดก็เพียงพอและควรจำไว้ด้วยว่าอย่าวางวัตถุที่เป็นยางหรือพลาสติกไว้บนตู้รับนั้นเป็นเวลานานๆ เพราะจะทำให้มีรอยคราบรูปวัตถุนั้นๆติดอยู่บนตู้รับ นะครับ 13ไฟฟ้าสถิตบนหน้าจอเมื่อท่านเอามือไปสัมผัส หลอดจะรู้สึกเหมือนว่ามีไฟฟ้าตกค้างอยู่ นี่เป็นสาเหตุเนื่องจากไฟฟ้าสถิตที่เกิดที่หน้าจอที่หลอดจอ แต่ไฟฟ้าสถิตนี้ไม่ทำอันตรายต่อร่างกายมนุษย์เราลองสังเกตดูนะ เวลาเราปิด เครื่องโทรทัศน์ปุ๊บเนี่ยเวลาเราเอามือเราไปแตะที่หน้าจอมันจะมีรู้สึก มันเหมือนจะมีกระแสไฟฟ้าติดอยู่ ออกมานะแต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่อันตรายแต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะลองทำนะ14ในวันที่เราไปพักผ่อนนอกบ้านหรือ เมื่อท่านไม่ได้ใช้เครื่องรับของท่านเป็นเวลานานในขณะที่ท่านออกไปพักผ่อนนอกบ้านหลายวัน ก็ควรถอดปลั๊กของเครื่องรับออกจากปลั๊กไฟบ้านนะครับ นี่ก็เป็นคู่มือนะครับเป็นคู่มือการดูแลนะครับเกี่ยวดูแลโทรทัศน์เนาะ วิธีทั้งมีทั้ง การดูแลทำความสะอาดแล้วก็การ วิธีการว่าถ้ามันเสียมีกลิ่นอะไรเนี่ยเราควรทำปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ มีการบอกว่าจะประหยัดไฟเนี่ยก็ควรที่จะ ถอดปลั๊ก แล้วก็ถ้าจะให้ใช้ได้นานๆเวลาฟ้าผ่าฟ้าร้องเนี่ยก็ ให้ควรถอดปลั๊กแล้วก็ถอดทั้งปลั๊กแล้วก็ตัวที่รับสัญญาณด้วยนะครับ อันนี้ถ้ามีทั้ง2ตัวนี้ก็อาจจะเป็นโทรทัศน์รุ่นเก่าหรือเปล่ารุ่นเก่าหน่อยนะครับ เพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นโทรทัศน์ที่เป็น ดิจิตอลทีวีนะครับก็จะเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงนะอันนี้อาจจะเป็น คู่มือของโทรทัศน์รุ่นเก่านะครับ อาจจะไม่ใช่จอแบนเนาะเป็นจอนูน แบบสมัยเก่าสมัยก่อนนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อคำถาม เกี่ยวกับบทอ่านนี้เนาะ ข้อคำถามก็ จะมีอยู่5ข้อเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ข้อที่26นี้นะครับ เขาถามว่าสาระสำคัญของบทอ่านนี้นะครับเขาต้องการที่จะ สื่ออะไรนะครับสาระสำคัญของบทอ่านนี้เนี่ย เขาให้มาทั้งหมด15ข้อเนี่ยเขาต้องการที่จะบอกอะไรนักเรียนนะครับ บอก เกี่ยวกับวิธีการบำรุงและก็รักษาดูแลโทรทัศน์ใช่ไหม หรือว่าบอกวิธีการใช้แล้วก็วิธีการดูแลรักษาโทรทัศน์ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสาระของบทอ่านนี้เนาะ ข้อ27นะครับเขาถามว่าเพราะเหตุใดจึงควรทำความสะอาดหน้าจอโทรทัศน์ ในนี้ก็จะมีบอกนะ เพราะถ้าเราไม่ทำความสะอาดหน้าจอเนี่ยมันก็จะมีอะไร มีฝุ่นก็ติดบนหน้าจอทำให้มองไม่เห็น ภาพไม่ชัดเจนก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ ต่อไปนะครับอันนี้ครูบอกเลยนะ27นะ28นะครับ เขาถามว่าใครปฏิบัติตนไม่ถูกต้องตามบทอ่านนี้นะครับ กอไก่นะครับเขาถามว่าเขาบอกว่าคุณแม่ใช้ผ้าสะอาดนะครับเช็ดหน้าจอโทรทัศน์เป็นประจำวิธีการนี้ก็จะทำให้เรามองเห็น ภาพจากจอโทรทัศน์ชัดยิ่งขึ้นก็ถูกต้องนะครับ ข้อขอไข่คุณตาดึงปลั๊กไฟของเครื่องโทรทัศน์ออกเมื่อมีฝนตกหนักก็ถูกต้องนะครับ ข้อคอควาย คุณพ่อเนี่ยถอดฝาหลังโทรทัศน์ออกเพื่อนำมาเป่าลมระบายอากาศ เขากลัวคุณพ่อกลัวว่าโทรทัศน์จะร้อนก็เลยถอดฝาหลังออก วิธีการนี้ถูกไหม นะครับ ข้ององู เขาบอกว่าคุณอาติดตั้งโทรทัศน์โดยไม่ให้หน้าจอเนี่ยถูกแสงสว่างจ้าจากหน้าบ้าน ก็ ถูกไหมเวลาติดตั้งก็คืออย่าหันหน้าจอไปทางทิศที่มันมีแสงสว่างจ้านะครับก็จะทำให้ภาพของหน้าจอเนี่ย มันดูไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่ามีแสงมากระทบนะ สรุปว่า4คนเนี่ยคุณแม่คุณตาคุณพ่อแล้วก็คุณอาเนี่ยใครที่ปฏิบัติตนไม่ถูกต้องจากคำแนะนำทั้ง15ข้อที่เขาให้มานะ ก็ตอบข้อ28ทีนี้ข้อที่29ข้อที่29เขาถามว่ารายละเอียดในข้อใดไม่ปรากฏในบทอ่านนี้ รายละเอียดข้อใด นะครับกอไก่ การติดตั้งเครื่องรับโทรทัศน์ มีพูดถึงไหมในบทอ่านนี้ข้อขอไข่การซ่อมแซมเครื่องรับโทรทัศน์ วิธีการซ่อมแซมก็คือ ถ้าเราแก้ไขอาการเบื้องต้นแล้วมันไม่หายปิดเครื่องเปิดปิดใหม่เปิดแล้วก็ปิดใหม่เนี่ยอาการมันยังไม่หาย ก็ให้ควร เขาถ้าตามคำแนะนำของเขาก็คือให้โทรแจ้งกับ ช่างนะครับจากร้านที่เราซื้อก็มีพูดถึงเนาะในนี้ ส่วนข้อคอควายการดูแลรักษามีหลายข้อเลยที่เขาพูดถึง การทำความสะอาดก็มีทีนี้ ข้อไหนที่ไม่มีนะครับ น่าจะตอบได้นะข้อ29นี้ ทีนี้ดูข้อสุดท้ายข้อ30กรณีที่เกิดขึ้น กับเครื่องรับโทรทัศน์เนี่ยที่นักเรียนควรแจ้งช่าง บริการโทรทัศน์มาแก้ไขก็คือ ถ้าเกิดเหตุอะไรนะครับที่เราจะต้องโทรแจ้งช่างเนี่ย มาซ่อมโทรทัศน์เราเขาบอกว่าให้ระบุมา2กรณี นะครับ มีถ้าเราจะตอบถ้าดูในไฮไลท์สีเขียวของครูก็ตอบได้เหมือนกันเนาะ มีแยกเป็น2ข้อเลยก็ได้ก็คือ ในกรณีที่โทรทัศน์เนี่ยมีเสียงที่ผิดปกติ ก็ได้แล้ว1กรณีนะครับแล้วก็กรณีที่2ก็คือในกรณีที่โทรทัศน์ของเราเนี่ยมีกลิ่นที่มันผิดปกติมีกลิ่นไหม้ออกมานะครับมีควันออกมา อันนี้ก็ควรที่จะดึงปลั๊กแล้วก็ โทรแจ้งช่างนะครับอันนี้ก็เป็นกรณีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยอาการที่ เวลาเราเปิดปุ๊บ หน้าจอโทรทัศน์ก็คือเครื่องรับโทรทัศน์ไม่ทำงานก็คือไม่มีภาพอะไรขึ้นมาก็ เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เราสามารถแจ้งช่างได้นะครับ อันนี้ก็ จบแล้วนะครับสำหรับ บทอ่านที่6นะแล้วก็นักเรียนก็อย่าลืมนะครับทำแบบฝึก5ข้อนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมอัด วิดีโอระหว่างที่นักเรียนอ่านคำแนะนำอ่านบทอ่านที่6นี้มาด้วยนะครับ นะครับเป็นกำลังใจให้เนาะ ระหว่างอ่านคลิปการอ่านนี่ก็อาจจะยาวนิดนึงนะเพราะว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นบทอ่านที่มันยาวนิดนึงนะครับก็อาจจะใช้เวลาในการอ่านนิดนึงนะครับ แต่ก็น่าจะไม่เกินความสามารถของเรียนเนาะแล้วก็คำต่างๆนะครับที่อยู่ในบทอ่านที่6เนี่ยก็ไม่ใช่คำที่ ยากเกินกว่าวัยของนักเรียนเนาะ ก็เหมาะสมกับระดับชั้นของนักเรียนไม่มีคำที่เป็น คำที่อ่านยากหรือว่าอะไรนะครับหรือถ้านักเรียน ไม่สามารถอ่านคำไหนได้ก็ถามครูได้นะครับเดี๋ยวครูจะบอกทางไลน์เนาะติดต่อครูนะผ่านทางช่องทางไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับคาบนี้นะครับก็ ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์